เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งตลาดเขื่องในนะครับ ที่เห็นนะครับ มีหอดหอสระอวกนะครับ บ่มันหากได้ครับฮวก <laughs> บาดโธ่ จานอีหยังจังเสีย
จานใส่ไข่มดแดงค่ะ
โอ้ดู ยังมีคนผลิตมาให้เจ้าอยู่บ่จัง
ค่ะ
เจ๊แปะอยู่จานเพิ่นนะครับ3 จาน 50พ่อใหญ่เฮามานั่งขายขายยังก็พ่อ หอย ถุงจักบาท
20 บาท
20 บาท โอ้ ไปเอาอันมาแต่ไสไปงุ้มมาเองอยู่บ่ มีจักถุงของพ่อมีจักถุง
5 ถุง
5 ถุง100บ่ เหมา
ร้อยเดียว
เหมา ปาดตัวบักม่วงแอปเปิลเรา สิซื้อซอยอยู่ ขายอยู่บ่
ขายอ่ะ
เครื่องหน่วย
เครื่องหน่วยก็ขาย เครื่องหน่วยขายบ่เป็นดอก
บ่
จ้ะ
พี่น้องเอ๋ย แนมเมืองหน้าธงกวางมากคือต่างดอกตาเห็น ข้าวยังเป็นนอดงหนาป่าดินอุดมใหม่ ห้วยหนองใสสายน้ำแถวท่ามถาบบุง สีเขียวคุ้งขอบฟ้าปักษาห้องแม่นห่วมงัน ตกสมัยขุบคันหันศอกแสวงหา มีแต่อย่างผ้าราป่าป่ามเลี้ยนลอม จักถอกท่อมเทินทอนถอนทุนไถสาวหอดวางข้าวทุกซ้ำเขาน้ำจีหนีขึ้น หันมายืนยัดสู่คือพอดอกผ้าถ้ำ กสิกรรมพ่อเพียงอยู่ยื่นเย้าใด แนมไปไกลการหนาดินหนาน้ำซุ่มพี่น้องเอ๋ย อุดมพุ่มแผ่นพื้นผืนหญ้าป่าเขียวสะได้พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องผมนะครับต้อนรับสู่ตลาดตะลี่วิถีบ้านเฮา ขออนุญาตเช็คอินอยู่ที่ตลาดเขื่องในเด้อนะครับตามคำเรียกร้องของผู้ที่ถามมาแล้วเขื่องใน เบิงแม่ค้าบรรยากาศช่วง 3:30 นะครับ แม่ค้านั่งพับเพียบ รอบริการนะครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ขออนุญาตกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้แน่นะครับคลิปนี้แจกรางวัล3รางวัลเด้อนะครับสำหรับผู้ใดที่กดไลค์และก็คอมเมนต์อีหยังก็ได้ คอมเมนต์ว่าเบิ่งอยู่จังหวัดใด และก็อยากได้สินค้าพื้นบ้านอีหยังนะครับ3รางวัลเลยเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับเป็นสินค้าพื้นบ้านของที่ระทึกนะครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งตลาดเขื่องในนะครับ ที่เห็นนะครับมีหอดหอสระอวกนะครับ บ่มันหากได้ครับฮวก <laughs> บาดโธ่
กับแก่กับมีเด้อกับ
มาแล้วครับ ตลาดอันนี้ครับฮวกครับ
ไอ้พ่อมันบอกว่า 230มันว่า
ฮวกแล้วก็ อันนี้เอาอันไหนออกให้แล้วเด้อครับ หนังครับหนัง ภาพยนตร์เราทำการเซาะออกให้แล้วนะครับ ไม่ยักบาทอันนี้นี่
50 บาทจ้า
ร่วมไม่หีบ
แม่นค่ะ
ร่วมไม่หีบนะครับนี่ โอ้ยจะเขียนอิหยังกันบาทนี่เอาสด แม่ค้ากำลังกินอ่างแม่ค้านำกันครับ ซัวครับตำซัว ตำดีๆกับบ่แซ่บครับตำซัวนี่เขาบรรยากาศอ่อนๆจักหน่อยนะครับ บ่าย 3 เคิงๆเด้อนะครับฮวกจักบาทฮวก
ฮวก100เดียวจ้า
100ครับทำการบีบขี้ให้แล้ว ไข่มดแดงป๊อดจักบาทเนี่ย
100คือกัน
100คอยที่สดก็บ่ได้สด มาสอยหยังตอนนี้
มีของต่ำของสูงนะคะเหมือนมันยังอยู่ในน้ำ
ให้ข่อยสดซะก่อนว่า แห้งๆมีเด้อนะครับบ่มักเปียกๆปลายังมูหนาแหลมๆปลาสะทงแห้งนะครับ
ปลาตะทง
พี่ครับแพ็คให้เรียบร้อยคักก็ห่างโรตัด20 บาทครับแนวผัดเผ็ด เครื่องผัดเผ็ดมี แครอทมี ผลครับแม่ค้า หับนักเรียนมาเรียบร้อย ออกมาตั้งบีจักหน่อยหนึ่งนะครับของแห้งมีของเปียกมีของไหลมีของมืนมีอดของสดสดนุ่นๆตุนๆครับใครยังไหนเตา อีหยัง ดิโพขวดหนึ่ง อีหยังยกมีหีบขึ้นมาสองอันโตละ200ซื้อปล่อยซื้อเฮ็ดบุญ
80 บาท
ทำท่านนะครับเตามีเด้อปลาไหลนี่เด้
ตัวละ20 บาท
บ่ยังสองยกสองนิ้วคือเก่าครับเศร้า เดี๋ยวอัน ไข่มดแดงเจ้านี่เฮ็ด
สามอัน 50จานละ20
จานละ20 3 อัน 50เขาเอิ้นจานอยู่บ่
จ้า
จานอีหยังจังเสีย
จานใส่ไข่มดแดงค่ะ
โอ้โห ยังมีคนผลิตมาให้เจ้าอยู่บ่จัง
ค่ะ
เจ๊แปะอยู่จานเพิ่นนะครับ3 จาน 50พ่วน ของขึ้นจากแม่น้ำมูลครับ
จากน้ำซีค่ะ
รำซีเป็นยวงเป็นยวงเลยยวงจักบาทแม่
100ค่ะ
ยวงละ100ครับประมาณ6โตปลากดครับ หรือเสียวนอนคลือคลาอยู่ครับจังไดแม่นี่ขายจังไดนี่
อันนี้บ่
เนี่ย
โลละ80
ปลาตองไก่โลละ80ครับอันนี้เด้
ปลาเนื้ออ่อนโล250
เนี่ยอ่อน250ว่าสิเป็นปลาขาวปลาเครื่อง
ค่ะ
ปลานาง นะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมระทึกใจแกเนี่ยนะไข่มดแดงนี่แหละ3 ถาด
50
50นะครับถาดใหญ่ๆเลยทีเดียวครับ ติปิ ถาด จานละ
เอฟตีปีอยู่
มาค่ะฟังทางพี่นะครับผู้สาวงามๆอ้อแอะครับพี่ โอ้ย สินค้าทางการเกษตรเด้อนะครับเริ่มต้นที่5 5 55นะครับ บวกครับบวบปาดโตใหญ่ๆเลย ใหญ่นี่ได้บุยังมูมาขายบาทนี่ เอาปลาทูครับไม่มีเข่งเด้อปลาทูร้านนี้ ใส่กล่องโฟมให้เลยครับปลาทูเพราะมันมี2ตัวไก่ครับโลละ ตัวละ 100นะครับไก่ซี่ ถ้ามันไก่บ้านโลละ
ไก่ซี่ไก่หวย
ต้มแซ่บบ่แซ่บเบิ่งหุ่นคนขายครับ ปลาตะไคร้บวบ เครื่องมีนะครับอย่าไปตำให้มันยากอย่าไปขั่วให้มันไอ ถุงละ5 บาท10 บาทมี
ถุงละ10 บาท กระเทียม20 30
ครับผม โอ้ยผักสางอ่างหญ้าบักทั่วพี่นะ สินค้าทางการเกษตรครับ หายังได้พอยังเป็นตะขายได้งัดมา บ่มีสหายก็ต่อยบักม่วงสุกมาขายเข่งจักบาทละแม่
เข่งละ20 บาท
20 บาทครับ ผู้ใดบ่ทันสุกก็มาซื้อบักแตง
ถุงละ10 บาท
ขึ้นมาตั้งแต่พุ่นละเช้าๆพุ่นเจ้าสิได้ขาย
เหี่ยวหมดละค่ะ
สดแน่ก็แม่ค้าผักเหี่ยวแน่จักหน่อย
จ้า
พี่ครับสินค้าการเกษตรคาบักเขือกะหล่ำบักพริก แม่ค้าครับ กำลังกินอาหารหาดาวอยู่ นั่นแหละขายกันสบายๆเหยียดขาขายเลย เหล็กไหลนะครับปั่นให้แล้วต้มให้แล้วผ่านกรรมวิธีความร้อนสูง จักบาทละแม่20 บาทครับ พุ่นครับหายังได้ก็ตามหันละ ปลาทูครับทั้งพี่พ่อเฮา ซื้อปลาทูวันนี้เข่งไม่ได้แถมนะครับสำหรับเข่งคืนเข่งด้วยจักบาทละพ่อ
มี50กับ20 บาทครับ
20 บาทกับ50บ่ให้เข่งบ่
พอครับ
เข่งมีราคานะครับเอาแต่ตัวไป
ช่องไหนครับ
ตลาดตะลี่ได้อพ่อเด้อ
ว่าของหัวหน้าช่องไหนครับ
ตลาดตะลี่ บักแพงครับบักแพงแกงใส่ไก่แกงใส่ปลา แกงใส่หมูแกงใส่เนื้อแกงใส่หม้อแกงใส่หยังกับแกง ไข่มีครับพี่แม่ใหญ่เรามานั่งขายเหยียดขาเฮ็ดตะเปาะอยู่
บวกมีโลกเกษตรกับใส่เข้าตลาดกันใส่เนาะ
พี่ครับพี่ โอ้ยสินค้าการเกษตรครับพี่ ซอยซื้อเนี่ยเด้อบักพริก10 บาทเท่านั้นแหละ
อันพวกเราอยู่น่ะก็ซื้อนะแม่ล่ะ
ผมเว้าอยู่บ่ทันซื้อดอกครับ บ่าย 3กว่าๆนะครับแม่ค้าเฮากำลังจัดสรรปันห่าน ตั้งห่าน โอ้ยไข่มดแดงแม่ใหญ่เฮา ตรงๆเลยทีเดียว ไม่มีตัวไม่มีโตมานะครับ จานจักบาทละย่าย
จานละ100
100เดียวนะครับโอ้มีการทอนที่อีก
จานทอนตัวเนาะข่อยก็ฮุก
โอ้มีการเติมให้อีกนะครับ จานละ100นะครับ ผู้สาวอุดหนุนผู้สาวครับ
มื้อเช้าห่อเข้าไป
ฟังพุ่นก็ว่าคักละฟังพี่กับโพดโพ่คือกันครับป๊าดตัวของขาย มีแต่ของขายอ้อยต่อยครับบ่ท่านพ่อของแจกเด้อมาตลาดอย่าลืมเอาเงินมานำเด้อ บ่มีเงินนี่บ่ได้หยังเด้10 บาทครับมี10 บาทก็แวะได้20 บาทก็แวะได้5 บาทก็แวะได้ครับ ผักครับ การเกษตร ใหม่ๆสดๆสดใหม่ทุกวัน มาใหม่ทุกวัน
ต้อง
เทิบๆมานะครับใส่กล้วยใส่เข้มถั่วเหลืองใส่หวานบักเผา ข้าวต้มขนมครับกระเทียม พี่ครับพี่ เอานี่เด้อครับ แม่ค้าแม่ขาย20 บาท ซาวเงินเท่านั้นอย่าไปซาวมือนะจะถือบักฟ้ากันซาวมือ20 บาทครับ10 บาท20 บาท แม่ค้าบนครับ
เออไม่ค่ะสวยบ่ค่ะ
สวยแห้ง โอ้สินค้าการเกษตรหลายนะครับ บักแฟงพุ่นนะคอยว่ามัน อาวุธสงครามใหญ่5 บาท10 บาท ผู้สาวขายกุ้งครับทั้งพี่ กุ้งกำลังเต้นเลยนะครับใช่ล่ะ
มันมรณะแล้วจ้ะ
ตายเรียบร้อยนะครับขายยังไงกุ้ง
ถาดละ50จ้ะ
50 บาทนะครับ มันเต้นเมื่อยแล้วตอนนี้มันเศร้าพักซะก่อน ปลาอีหยังกันนี่
ปลาเขามดเขานะ
ปลาอีหยังกับบ่ฮู้ดอกจานจักบาท50 บาทนะครับบ่ได้ใส่ขี้ให้นำบ่ แต่ซื้อมันข่อยก็บ่ฮู้อยู่ว่า เด้อครับสาวนักเรียนช่วงนี้ปิดเทอมนะครับมาซอย แม่ค้าขายนะครับผลไม้ก็มีบักกอกพี่ เลื่อมๆเลยบักกอก บักบวบ10 บาทนะครับ โอ้ยทั้งพี่ครับ เรียงรายทราย โอ้คนขาย สิยิ้มก็บ่ยิ้มสิว่าจังไดก็บ่ว่า หน่วยจังไดล่ะ
นั่นละ10 บาท3 บาทจ้า
10 บาท20 บาท
จ้า
บักอีหยังเขาเอิ้น
แตงไทยค่ะ
แตงไทยนะครับ โอ้สิรับซั่นบ่จ๊ะนี่ <laughs> โอ้ทางพี่ครับ จานรุ่นพิเศษเด้อนะครับ เฉพาะตลาดนี้เท่านั้นนะครับจานเรา ติปิตะเปาะ จังไดล่ะแม่
จานละ20
โอ้ยเคลื่อนจานนี่บ่เดี๋ยวนี้ เอาจานกับจานสั่นจานละ20เด้อนะครับ ถ้ามันทับพี่ใหญ่หนึ่งก็สิพอดีกันหั่นละไป20 บาท3อัน50เอาพอได้กินอยู่เด้อไข่มดแดงนะครับ ใหม่ๆสดๆเลย เลื่อมๆพี่ครับ เอื้อยมันครับจานนึงพี่เบิ่งหันน่องมันจังไหนนี่
500ค่ะ
จานละ50เอื้อยมันครับ ถ้าบ่มักเอื้อยก็ฟังๆไกลๆกันครับน่องมัน20 บาท เอาพอได้ซื้ออยู่ดอกขายหลากหลายคือกันนะครับขายหอดหัวปีบักพร้าวเฮิม บักแฟง แตงไทย ขายหลายอย่าง สุดท้ายแม่เฮานะครับหมดขึ้นมาจากลำซี่นะครับแห้งมีสดมีกินโน่นมีนะครับกินโน่นบ้านเฮา100 ตัวจักบาทแม่
80 บาทจ้า
100 ตัว80 บาทนะครับปลาแห้งนี่ได้แม่
ปลาแห้งมี50มี100จ้า
เป็นปลาแห้งประเภทจักแดดแม่
2 แดดจ้า
2-3 แดดผมเอาจนแห้งนะอย่าว่าแดดเดียวเถอะ
2 แดดจ้า
สกังหางแดงครับใหม่ๆหอยขมครับ ง่ายๆอีหยังบาทนี่
ยอนจ้าปลายอน
ปลาย้อนขายยังไงปลาย้อน
ปลายอนโลละ80
โลละ80 บาทนะครับปลาตองนี่แม่
ตองโลละ60
โลละ80คือกันอันเหลี่ยมๆนี่เด้
อันเหลี่ยม
ปากง่ายๆนี่
บางใหญ่35 บาท
โลละ
โลละ350
350ขีดละ35 บาทครับเคลื่อนปลายังแม่
ปลาโขกมานั่ง
ปลาขบกับปลานางเนื้อนะครับตระกูลปลาเนื้ออ่อน สุดๆนะครับหอดมองพีเลยนะครับขนอกขนม มีนะครับขายบ่คือหมูร้านนี่ บ่อยากขายผักขายหญ้าคือเขาครับขายขนม มีเด้อนะครับลูกหลานแอวจูงเข้ามาสุดๆพี่มีหอดปีโป้ ไข่ครับ แมลง นำเข้า จากเกาหลีจีซอน โอ้ตลาดนี่บ่ให้แพ้กันเลยครับเรื่องจานใส่ไข่มดแดงนี่ ติปปี้คือกันนะ
สวยดี
ผู้ใดพาเฮ็ดก่อนหมู่ใส่จานแบบนี้
เฮ็ดนำกันค่ะ
เฮ็ดนำกัน นัดกันซะบ่
จ้านัดกัน
เฮาใส่ซ้ำนี่เถาะน้อติ
จ้า
โอ้เอาติปิอยู่ครับ นัดกัน <laughs> ปลาคอครับทั้งพี่ อันนี้ปลาคอรุ่นปนบูดครับ ซุ่มนี่อย่าไปหาปนเด้อครับนี่ ปาดปลาคอเฒ่าแล้วขายยังไงปลาคอเฒ่า
โลละ120จ้า
120นะครับ
ถือ
ถึกๆ
ค่ะปลาคอบ้านเฮาปลาคอสูบหลุมมาใหม่ๆ
แม่นอยู่ดอกผมบ่เชื่อดอกคันว่าปลาคอเชียงใหม่นะครับมันต้องเป็นปลาคอบ้านเฮานี่ล่ะ ปาดมีแต่ตัวงามๆ อันนี้แห้งคักนี่ค่าเสือกอยู่นี่ โอ้โห ขายยังไงล่ะแม่
โล80
80ซัมมูนะครับปลาตองกาย เอายังสดๆอยู่ตัวนี้
แม่นค่ะ
ปลาตองไก่ครับโลละ80ได้บ่2โล
3 โลปลาตัวนี้
ประมาณ3โลนะครับ
เบอร์ช่องไหนล่ะ
ตลาดตะลี่เด้อจ้า
ตลาดตะลี่
จ้า พี่ครับหน่อไม้หน่อมี พร้อมสะใส่ถ้วยสดเด้อนะครับหน่อไม้ยานางขี้เหล็ก เอาหนังโผใส่กัน บ่ให้ไปแกงใส่บักหอยได้ขี้เหล็กร้านนี่ข่อยเอาหนังให้แล้วนี่ต้องแกงใส่หนัง ขายอย่างไหนล่ะพ่อ
20 บาท
ชุดละ
3 จาน 50
ชุดละ23กอง50นะครับ สดก็มีเด้อจากได้สดครับหน่อไม้ หนัง หน่อไม้หนังขี้เหล็ก ยะนางโอ้ แล้วก็ด้านพี่นะครับบ่ต้องไปขายมันยากเขียนป้ายบอกให้เรียบร้อยนะครับ ปอสระเอ็ด กอสระไอ ขายยังไงเป็ด
จ้าแล้วแต่ราคามันจ้ะ
โหราคาติดไว้ ราคาเขียนไว้อยู่เด้อนะครับมาพีหาเอา
ช่องไหนตลาดตะลี่นี่
ซื้อซ่องตลาดตะลี่
ที่
จ้า
เปิดช่องทางไหน YouTube
YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ โอ้ทางพี่ครับพี่ อะไรก็ไม่รู้เป็นงงงเป็นลงงงอยู่ น่าจะแม่นหางงัวครับ ขายจังไหนแม่หางงัว
ขายเป็นละชิ้นค่ะ
ขายเป็นตอนครับหางงัวมีครับหางงัว ข้าวโพดมีครับพี่ น้ำอ้อย10 บาทนะ บักม่วงบักนาวกินโน่นมีเด้อนะครับมีหอดแนวไม่ยีสีบ่มัก ต้มให้แล้วครับบักมี่บาดกินโน่น เอาเบิงเบิงเบิง พี่ครับยังมีอีกหลายครับเอานักเรียนดูกระดาน ดูกระดานอย่าดูแต่เป้าครูพูดครับมันปาด
กูให้ดูแต่เป้าเนาะ
<laughs> ผู้ใดไข่หมดก็ได้ไข่หมดผู้ใดพักก็ได้พัก มีหยังก็เอามาขายครับ ตามวิถีแม่ค้า
อยู่บ้านใด
ได้5ได้10ได้20ได้100ได้พัน ได้บ่นอพันอยู่วารินวาริน
คือมาไกลค่ะเมียเจ้าอยู่นี่บ่
บ่เพิ่นให้มี FC ว่าไปถ่ายตลาดข้างในแน่เพิ่นว่าแม่ค้างาม
แม่นคือว่าอยู่บ่
ท่านพ่ออยู่มีแต่ผู้เฒ่า
ข้างนอกคุณยังสาวสาวสำหน่อยยังหลายอันนี้มีแต่ผู้เฒ่าเด้เนี่ย
ตั้งห่านกันตั้งแต่บ่าย 3มาแวะได้เลยครับตลาดข้างใน
บ่ายสอง
2นี่ก็มาแล้วผู้ดูผู้ขานก็มา3กว่า สินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลปลาแม่น้ำซี่ใหม่ๆ ถือว่ามีครบเลยเด้อนะครับ มีฮอดอัน ย่ำบักฮวงโอ้ สิตำมาให้แล้วก็แล้วย่ำมาให้ละเด้อแถมบักส้มกับบักเขียนำนะครับ ร้านนี้ครับหอสละเอ็ดนะครับ กับกินโน่นครับแกงใส่กันได้ใส่ผักหวานนำนี่ก็โอ้สุดยอดขายยังไงล่ะแม่ค้า ถามข่อยสินับหลงว่าซั่น พี่ครับพี่ครับ ซองไกลๆ โอ้ยก็สิซองกินนู่นน่ะตอนนั้นน่ะ สิไปซองมันหยังดากแล้ว กินนู่นบ้านเฮาเด้อครับเบิ่งโตมันบ่ดำมันนะ น่าจะเป็นกินนู่นแถวๆบ้านเฮานะครับ พอได้กินพอได้หยังอยู่ครับตลาดเขื่องใน ปลาก็สดๆครับเพราะว่าพ่มน้ำอยู่ตลอด
ให้น้ำปานนักมวย
ให้น้ำปานนักมวยว่าซั่นโอ้ย
ให้น้ำปานมดแดง
เอา ให้มันเรื่อยๆซั่นไข่มดแดงคือบ่ให้น้ำเนี่ยนี่
มดแดงบ่ให้น้ำจ้ะ
อีหยังนี่
อันนั้น ไหลบัว
ไปมุดมาเด้อครับ
จ้ะ
บ่มันได้ง่ายๆเด้อนี่
มาแต่น้ำ
มุดพ่อจังไหนมาขายไหลบัวครับ พ่นลองงัดออกมา
ฮอดไสแล้วเจ้ายังเลาะตลาดบ้านเขือบ้านนั่นเขื่องในบ่ทันแล้วติ
สิไปทางไหนเด้แม่ค้ามีแต่ผู้งามๆ พ่นงัดออกมาพุ่นล่ะป๊าดโธ่ ใหม่ๆสดๆนะครับ งัดออกมาอีกมื้อนั้นหลังจาก สั่วตำปลาเรียบร้อยนะ ป๊าดโธ่ปลาเนื้ออ่อนครับ
โทรศัพท์อีน้อยเสีย
เรียบร้อยเด้อครับทั้งพีนี่
โทรศัพท์หยัง โทรศัพท์ขี่รถมาก็มันเหีย
จักบาทก็100หรือ 50กระปอมครับเอาอันนั้นออกให้เราเด้อหนังมัน50
50จ้ะ
บาทนะครับ
ใส่คั่วย่างดีแล้วค่ะ
เฮ็ดจ้างดีครับนี่ยังเตาใส่ไฟให้
ไปย่างเลยค่ะไปย่างได้เลยย่างก้อยได้เล้ย
โอ ยบ่มีสิทธิ์ได้ไปปล่อยนะครับ เรียบร้อยเลย
ปล่อยลงท้องอย่างเดียวจ้า
เท่านั้นตัว พ่อใหญ่เฮามานั่งขายหยังก็พ่อ หอย ถุงจักบาท20 บาท โอ้ ไปเอาอันมาแต่ไสไปงุ้มมาเองอยู่บ่ มีจักถุงของพ่อมีจักถุง5 ถุง100บ่ เหมา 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 เอาให้อีหลีไปเดี๋ยวนี้ เอาไอ้นี่ซะก่อนเอาไอ้นี่ซะก่อน สิไปส่งนำบ่เดี๋ยวนี้ บ่เอาไอ้นี่ซะก่อน เดี๋ยวจ่ายเงินไว้
มาถุงไปซ้อนให้เรานี่มันสิเหียนี่
เอา
ค่าถุง20 บาทเด้อ
ครับฝากไว้ก่อนเด้อ ปลามีเด้อนะครับปลาดุกคั่วให้น้ำ ปลาดุกปลานิ่นครับทั้งพี่ หน่อไม้ย่ำนาแรงกับพ่อมีนะครับตลาดเขื่องในเฮา มีทั้งแบบแกงมีทั้งแบบเป็นล่ำเป็นล่ำอยู่นะครับ พุ่นครับ ตั้งเฮ็ดโจโคอยู่เพราะว่ามัน ตึกทาวเวอร์ใหญ่ มียานางนำ กินูนครับ นั่งงามงามขายกินูน ปอดบักม่วงเล่านะครับ บักม่วงอีหยังละยาย
ม่วงแอปเปิ้ลจ้ะ
บักม่วงแอปเปิ้ล เดี๋ยวมันเป็นบักม่วงหรือมันแอปเปิ้ล
บักม่วงแอปเปิ้ลชื่อมัน
มันบ่แม่นแอปเปิ้ลบ่
บ่ค่ะ
มันเป็นบักม่วง
จ้า
แต่มันเป็นแอปเปิ้ล
จ้า
จักว่าแนวใด จักบักม่วงจักแอปเปิ้ล
ชื่อมันชื่อว่าบักม่วงแอปเปิ้ล
แซ่บบ่บัดนี้
ก็แซ่บอยู่จ้า
ขายจังได
ลูกละ20 บาทจ้ะ
ลูกละ
จ้า
ถ้าหน่วยล่ะ
หน่วยก็หน่วยละ20 บาท
หน่วยละ20ครับ ถ้าลูกละ20 ปาดตัวบักม่วงแอปเปิ้ลเรา สิซื้อซอยอยู่ ขายอยู่บ่
ขายอ่ะ
เครื่องหน่วย
เครื่องหน่วยบ่ขาย เครื่องหน่วยขายบ่เป็นดอก
บ่
จ้า
เครื่องหน่วยก็10 บาทติ บักม่วงแอปเปิ้ลใหญ่ปาดมีแต่หน่วยงามๆเด้อ ได้ซื้อซอยเราอยู่จะเครื่องหน่วย หน่อไม้ครับทั้งพี่ฮวกมีเด้อครับมาแล้วครับฮวก เป็นบ่มีบ่
มีแต่แบบใส่แล้ว
ใส่ขี้มาเรียบร้อยนะครับฮวก พี่ครับเป็นภูเขาเลย ยังบ่ได้พร้อมกินบ่ยะนี่
จ้าพร้อม
สุกแล้วเด้อครับแม่เป้งใหญ่ พร้อมกินครับทั้งพี่ยกเว้นไก่ ครับปอบก็กินได้เลยครับไก่บ้าน มีฮอดเครื่องในให้นำนะครับ
มีบ่ค่ะบ่มีแต่ขนกับขี้
บ่มีแต่หยังเกาะ
บ่มีแต่ขนกับขี้
โอ้ย <laughs> มันก็บินมาท่อนตี้กันมี
ขนคนมีอยู่จ้า
ขายจังไหนล่ะครับนี่
ตัวละ100 กว่า 200 กว่าจ้า
แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ขายเป็นโตนะครับ 100 กว่า 200 ก็มี หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ไอ้ส้มผัก พี่ ออกมาทั้งพี่ครับพี่ โอ้ยมาขายคือเก่าจักได้ขายซ้ำใดดอก อีหยังล่ะนี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่
ยอดปาล์ม
ยอด
ปาล์ม
บ่แม่นบักพร้าว
บ่
ต้นปาล์มเลย
แม่น
ห่วยคือบ่ถ่าสับเอาหน่วยมันขายเอายอดมันมาเลย
ยอดมันก็ได้ขายบ่
ยอดปาล์มนะครับ
หน่วยมันราคาดีกว่าอันยอด
ไก่ครับ เหลืองก็ใส่กันกับผลไม้ชั้นสูงเรา
เลี้ยงใส่กันกับบักอือ
บักอือนำอันบักตาลก็มีเด้อครับมีฮอดแนวมีสีบ่มักครับสุกเรียบร้อย บักมี่ ดอกผักครับทางพี่ ยายกำลังแต่งร้านอยู่ แต่งร้านปานแต่งรถ ป๊าดพี่ครับ บ่ได้ลื่นกันจานใส่ทั้งพุ่นกับรุ่นนี่ล่ะ รุ่นจิปิ เอานี่เด้อครับสุดแหละ นอกนั้นจะหันก็จะเป็น ตลาดที่เพิ่นขายประจำส่วนแม่ค้านี่จะเป็นตลาดยามแลงๆนะครับ ประมาณบ่าย 2 ครึ่งผู้ดูก็เที่ยงก็มา ผู้ขานแน่กันว่า4 โมงจังก่อยมานะครับ สินค้าอาหารพื้นบ้าน อีสานบ้านเฮาตามฤดูกาลหายังได้งัดยังพอเป็นเงินเป็นคำได้เพิ่นก็เอามาขายนะครับ มีทั้งหาเองมีทั้งรับซื้อมา แต่บักกูดคิดว่าบ่ได้ซื้อดอก
บ่ค่ะมาจากบ้านเจ้าของ
บักกูดนี่คือเสียมาแต่บ้านเจ้าของเฮ็ดจังไดกินบักกูด
บักกูดก็ไปบีบใส่ส้มตำใส่ต้มยำไปหันตะเนาะ
บักกูดนี่นะ
จ้า
สูตรได้อีก ต้มยำใส่บักกูด
อ่ะมันก็แซ่บตัวเนาะ ไอ้บ่ทันเคยกินกับพึ่ง
เอามายาย บักม่วง ฮะ ตามที่ตกลงกัน เอามีดมา
เฮ้ย ปาดมาเป๊ะ เออเพิ่นเว้าซื่อ
เอาแนวใดได้หอยกับบักม่วงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อนะครับ มาให้แล้วเด้อตลาดเขื่องใน ทายผู้สาวแม่ขายเบิ่งแน่หือบ่มีเลยครับ มีนี่เออนี่มีสองคนมุมนี่ หุ่นมาตรฐานนักเรียนแม่บอก นอกนั้นบ่มีครับ แม่ค้าหลายอยู่ครับ แต่ว่ามีแต่แม่ค้า หุ่นใหญ่ๆ ตะเปาะตะแปะ
ตลาดอุดมสมบูรณ์เนาะ
โอ้ย แล้วมันไก่แม่น้ำซี่หลาย อุดมสมบูรณ์จักหน่อยนะครับ
สมบูรณ์ครับ
ของกินครบด้วยครับหลากหลายเลย